สวัสดีค่ะ มิตรรักนักฟังทุกท่าน วันนี้ก็พาร้อนรักมาเฟียมาพบกับทุกท่านในตอนที่ 12 ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ก็เตรียมฟังกันเลยค่ะ ตอนที่ 12 ระหว่างที่ทุกคนกำลังมีความสุขอยู่กับมาดามคนใหม่ ไฮโซสาวมาทวีก็กำลังก้าวเข้ามาในอาณาจักรเดอะคิวทันทีที่เห็นเจ้าของสถานที่ มาทวีก็เร่งฝีเท้าเดินตรงไปหาเขา คอนคะ เสียงใสด้วยความดีใจ เรียกคอนเนอร์ เมื่อวันก่อนหล่อนไม่ได้เจอกับเขา พยายามโทรหาเขาก็ไม่รับสาย ไลน์ก็ไม่ตอบ วันนี้จึงมาเจอเขาอีกครั้ง แต่รอยยิ้มที่กำลังพร่างอยู่บนดวงหน้านั้น ก็พลันหุบฉับเมื่อพบว่าตรงข้างกายเขา มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ด้วย คอนเนอร์หันไปตามเสียงเรียก ในขณะที่มือก็ยังโอบเอวหญิงสาวไว้ สวัสดี มากกี้ คุณมาเที่ยวที่นี่เหรอ คอนเนอร์ทักทายมาทวี ด้วยความห่างเหิน ราวกับว่าเธอเป็นแค่แขก ที่มาใช้บริการเท่านั้น ไม่ค่ะ มากกี้ไม่ได้มาเที่ยว แต่มาหาคอนต่างหาก แม้ปากจะตอบชายหนุ่ม แต่สายตาก็มองไปยังสาวข้างกายของมาเฟียหนุ่ม มีธุระอะไรหรือเปล่า ตั้งใจมาหาคุณค่ะคอน ว่าแต่วันนี้คอนพาพนักงานใหม่มาแนะนำตัวเหรอคะ มีอะไรทำให้มากกี้คิดว่าผมรับพนักงานใหม่ เขาตีสีหน้านิ่งเอ่ยถามมาทวี อ๋อ ก็ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆคุณไงคะคอน อ๋อ โทษที ผมลืมแนะนำน่ะ นี่ธันดา ภรรยาของผม เราเพิ่งแต่งงานกัน ว่าไงนะ ภรรยา เมีย ชื่อธันดาอย่างนั้นเหรอ มาทวีทวนประโยคจากปากชายหนุ่ม ทั้งคำว่าเมีย และชื่อของผู้หญิงข้างกายเขา ฝ่ายถูกแนะนำก็แสดงสีหน้า หวานเยิ้มไร้เดียงสา ระบายยิ้มแต่ซ่อนไว้ด้วยเล่ห์กล หากว่ามาทวีไม่รู้ร้อนรู้หนาว ต่อผู้หญิงที่ก้าวมายืนอยู่ข้างกายของมาเฟียเลยแม้แต่น้อย ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณ ธันดายื่นมือไปตรงหน้ามาทวี แสดงความยินดีที่มีโอกาสได้รู้จักผู้หญิงของสามี มากี้ มาทวีแนะนำตัว ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ หล่อนยื่นมือไปจับกับธันดา ออกแรงบีบมือของอีกฝ่ายด้วยความจงใจ สิ่งที่มาทวีได้รับกลับมาคือการบีบกลับอย่างรุนแรง หล่อนพยายามสลัดมือที่ถูกบีบและจิกจนเจ็บระบมไปหมด แต่ธันดาไม่ปล่อยให้หล่อนได้ทำง่ายๆ ยิ้มหวานของเธอเชือดหัวใจมาทวีจนขาดแหว่ง เมื่อพอใจกับการทักทายแล้ว มาดามคนสวยจึงปล่อยมือจากไฮโซสาว คอนเนอร์รู้สึกใจไม่ค่อยดี กลัวสองนารีจะฟาดฟันกัน สิ่งที่คิดก็กลับผิดคาด ธันดาสงบเงียบอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งที่ตัวตนของเธอแสนซนและร้ายกาจ คอนคะ มากกี้ขอขึ้นไปนั่งคุยบนห้องได้ไหมคะ หล่อนเอ่ยปากขอ แม้รู้ว่าเขามีผู้หญิงข้างกาย หากแต่ด้วยนิสัยไม่เคยยอมแพ้ การได้รู้เขารู้เราย่อมกำจัดคู่แข่งที่เหนือกว่า แค่ได้คำว่าเมียไปถือครองสิทธิ์ ก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่รอดกันตลอดไป ถ้าโดนเหยียบหน้ามีหรือจะยอมทนใช้คำว่าเมียได้นาน หล่อนมีแผนทำลายล้างอยู่ในใจ ขอโทษนะมากกี้ ผมไม่สะดวก พอดีวันนี้พาธันดาเข้ามาเรียนรู้งาน ไว้วันหน้าถ้าผมว่าง คุณมาเที่ยวผับ ผมจะต้อนรับเป็นอย่างดี เรียนเชิญนะครับ คริส เบน ส่งแขกด้วย ฉันขอตัว ไปเถอะจ้ะเมียจ๋า ขึ้นห้องไปทำงานกัน เดี๋ยว เดี๋ยวคอน เดี๋ยว หยุดก่อน มาทวีร้องเรียกมาเฟียหนุ่ม หากแต่อีกฝ่ายไม่ยอมหันกลับมา สนใจไปที่ไหนก่อนครับ คุณมากกี้ คริสขยับเข้ามายืนข้างมาทวี ผายมือเชิญอดีตคู่ขาของเจ้านาย ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันมีปัญญาไปเองได้ หลีกไป ไฮโซสาวปัดมือไล่คริส เดินผ่านเข้าไปด้วยสีหน้าโกรธแค้น มาทวีเดินไปตามป้ายที่ชี้ไปยังผับใต้ถุนอาคาร อยากย้อมใจด้วยเครื่องดื่มดีกรีลดแรง เพื่อจะได้คิดหาทางกำจัดคู่แข่ง ครั้นพอไปถึงหน้าเคาน์เตอร์บาร์ หล่อนก็สั่งเครื่องดื่มจากบาร์เทนเดอร์ แก้วเครื่องดื่มถูกวางลงบนเคาน์เตอร์ ไฮโซสาวก็ตวัดแก้วมาถือแล้วก็ยกดื่มรวดเดียวหมด จากนั้นก็สั่งใหม่ เลี้ยงเหล้าหน่อยได้ไหมคะ คุณมากกี้ แนนนี่เดินไปนั่งตรงเคาน์เตอร์บาร์ ใครน่ะ อ๋อ ป่าตู้นี่เอง มาทวีได้ยินเสียงผู้หญิงดังอยู่ข้างกาย จึงหันไปมองแล้วก็พบว่าผู้หญิงเซ็กซี่ขาวโอโม่ติดเบอร์ C99 คนนี้นี่เอง ทำไมฉันต้องเลี้ยงเหล้าหล่อนด้วยยะ คุณเลี้ยงเหล้าฉัน ฉันก็จะเลี้ยง แนนนี่กระซิบบอกมาทวี หล่อนมีของพรรค์นั้นด้วยเหรอ มาทวีตาโตที่ได้ยินคำพูดจากแนนนี่ ของพวกนั้นหล่อนผ่านมาหมดแล้ว ไม่ว่าแรงหรือหนัก ยากหรือง่าย ทุกอย่างสร้างความสุขจนล้นปรี่ทั้งนั้น คืนนี้ได้สักหน่อยก็คงทำให้ความสุขมาเยือนแทนความหน้าแตกที่เธอได้รับมาเมื่อกี้ มีสิคะ ว่าแต่คุณมากกี้สนใจหรือเปล่าล่ะ ก็ดี ว่าแต่เท่าไหร่ล่ะ ฟรีค่ะ แนนนี่ยัดของใส่มือมาทวี มาทวีเจอคอนเนอร์ในงานสังคมชั้นสูง หล่อนติดเขาแจตามเป็นหมาตามเจ้าของ จากนั้นหล่อนก็พยายามยื่นตัวเองเข้าปากชายหนุ่ม เพื่อให้เขาเคี้ยวเป็นของกินเล่น ไม่ผูกมัด หากแต่ลึกๆแล้ว หล่อนก็ต้องการผูกมัดทั้งตัวและหัวใจคอนเนอร์ไว้ให้อยู่กับหล่อน ของฟรีมีด้วยเหรอ สำหรับคุณมากกี้อยากได้เท่าไหร่ก็บอกมาเลยค่ะ ฉันคิดว่าคืนนี้คุณมากกี้ต้องการยอมใจ และฉันก็เชื่อด้วยว่า คนอย่างคุณมากกี้คงไม่ยอมยกเจ้านายให้กับนางเมียเก่า ผู้ชายของแนนนี่หรอกนะคะ เธอว่ายังไงนะ เมียเก่าอย่างนั้นเหรอ แม่นั่นเป็นเมียเก่าผู้ชายของฉันค่ะ ฐานะที่แนนนี่แนะนำค่อนข้างจะลำดับญาติกันสับสนสักหน่อย แต่เพราะสังคมปัจจุบันเป็นแบบนี้ กิ๊กแฟนชู้ก็จึงเกลื่อนเมืองไปหมด <laughs> หล่อนไปแย่งผัวนางนั่นมาละสิ ส่วนนางนั่นก็กลับมาตะกายดาวได้คอนเนอร์ไปครอบครอง คนละเกรดกันเลยนะ เห็นหน้ามันหยิมหยิมอ่อนหวานอย่างนั้นน่ะ ใครคิดว่ามันจะมีแผนสูงล่ะคะ ที่พูดมาเนี่ย หล่อนไม่ได้เสียผลประโยชน์เลยสักนิด เห็นมีแต่ได้กับได้ ส่วนฉันเสียคอนเนอร์ให้กับนางนั่นไป น่าเจ็บใจชะมัด คอนไม่สนฉันเลยสักนิด เมินอย่างกับไม่มีตัวตน มาทวีตัดพ้ออย่างน้อยใจ ยกแก้วเครื่องดื่มขึ้นจิบ แนนนี่รู้สึกหมั่นไส้มันมากเลยค่ะ ก็ไม่มีเหตุผลหรอกนะคะ เพิ่งเจอกัน แต่ก็หมั่นไส้มาก หน้าตากวนตีนมาก เอาอย่างนี้ค่ะ ถ้าคุณมากกี้สนใจจะกำจัดนางนั่นออกไปจากชีวิตเจ้านาย บอกฉันนะคะ ฉันจะให้ความร่วมมือเต็มที่เลย แนนนี่เสนอตัวบอกจุดประสงค์ หล่อนต้องการผูกมิตรกับมากกี้เอาไว้ หมั่นไส้เป็นเหตุผลเดียวที่เธออยากกำจัดแม่นั่นเหรอ เอาเงี้ย หล่อนก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ฉันก็แล้วกัน รายงานความเคลื่อนไหวนางนั่นทุกฝีก้าว ค่าจ้างงามๆมากกว่าค่าขึ้นห้องกับแขกจะถูกโอนเข้าบัญชีหล่อนเป็นระยะระยะ ว่าแต่วิธีที่จะกำจัดมัน หล่อนมีวิธีไหนมาเสนอให้ฉันล่ะ ในเมื่อข้อตกลงตรงกัน ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยค่ะ แนนนี่หยิบกระดาษกับปากกาของบาร์เทนเดอร์มาเขียนตัวเลขที่หล่อนต้องการในการกำจัดตัวหน้าหมั่นไส้ไปให้พ้นข้างกายเจ้านาย ทันดาในสายตาแนนนี่ก็ไม่มีอะไรมาก แค่ขวางหูขวางตา ดีจนไม่น่าคบก็เท่านั้นเอง สวยเกินเหตุจึงได้สิทธิพิเศษยืนข้างเจ้านายสุดหล่อ มันเร็วเกินหน้าเกินตาคนอื่นไป ปกติเจ้านายเคยยกย่องใครเป็นเมียซะที่ไหน บางทีจิรายุควรได้รู้เรื่องนี้ด้วย แนนนี่กดยิ้มลึกอย่างนางมารผู้วางแผนชั่วอยู่ในใจ ตัวเลขก็พอรับได้ ถ้างานสำเร็จ แต่ถ้าไม่สำเร็จ <laughs> ฉันก็ว่ามันเยอะเกินไป ไฮโซสาวมองตัวเลข6หลักบนกระดาษ แผ่นเล็ก ลายมือแนนนี่ รู้สึกว่าจำนวนเงินแค่นั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรกับบัญชีของหล่อนเลยแม้แต่น้อย แต่ก็มากอยู่ถ้าไม่สำเร็จ สำเร็จแน่นอนค่ะ ด้วยสิ่งนี้ แนนนี่ยกของบางอย่างที่อยู่ในมือ ใช้สิ่งนี้ก็ตายนะสิ มาทวีรู้สึกสะใจอยู่ลึกๆ นึกถึงคำพูดหนึ่ง คุกไม่ได้มีไว้ขังสุนัข อย่างสุขใจ ค่ะ เริ่มงานเมื่อไหร่ ฉันจะติดต่อไปหาคุณทันที พูดจบ แนนนี่จึงขยับลุกขึ้นจากเก้าอี้ ขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มนะคะ หล่อนกระดกเครื่องดื่มรสแรงลงคอ แล้วก็ผละจากไปพร้อมกับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์อย่างนางมารร้อยมารยา ผู้หญิง ยังไงความหึงหวงและความเป็นหนึ่งก็แซงความถูกต้องอยู่วันยังค่ำ แนนนี่ เธอหนีงานอย่างนั้นเหรอ เสียงทุ้มของคริสเอ่ยถามปลาสวยงาม เปล่าค่ะ แนนนี่ไปเข้าห้องน้ำ แนนนี่เงยหน้ามองบอดี้การ์ดตัวใหญ่ในสูทหล่อเหลา สีหน้าคมเข้มขรึม ปรากฏดวงหน้าของคริสจนเป็นที่คุ้นชินของบรรดาพนักงานทุกคนและปลาสวยงาม ตรงนี้มันผับนะ ทำไมเธอมาตรงนี้ล่ะ สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่ว่าพวกปลาจะมาเดินอวดโฉมได้เล่นๆ นอกจากมากับแขกที่เรียกใช้บริการ อ๋อ พอดีห้องน้ำของตู้ มีคนเข้าคิวรอเยอะนะคะ แนนนี่ทนไม่ไหว กลัวราดจึงมาเข้าตรงผับค่ะ แนนนี่หาข้อแก้ตัว เป็นคนประเภทหาเรื่องคดโกงหาคำแก้ตัวได้อย่างว่องไว พอดีสายตาเหลือบไปเห็นป้ายห้องน้ำจึงนึกขึ้นได้ ถึงแม้ว่าทางไปห้องน้ำกับทางนี้จะเป็นคนละทางกันก็ตาม
เสร็จธุระแล้วก็ไปทำงานของเธอซะ
คริสไม่อยากเชื่อว่าหล่อนมาเข้าห้องน้ำ แนนนี่เดินผละออกมาจากคริส พลางพลูลมหายใจอย่างโล่งอก ที่สามารถพ้นการซักถามของคริสมาได้ ถ้ามีอะไรผิดปกติคริสจะไม่เคยปล่อยผ่าน นี่แสดงว่าตอนที่หล่อนเดินไปคุยกับมาทวี เขาไม่ทันได้เห็น จึงปล่อยตัวเธอมาง่ายๆ ปลาสวยงามกระตุกยิ้ม แล้วก็เดินกลับไปยังสถานที่ทำงานของตัวเอง คือตู้ปลาที่สมาชิกเริ่มหายไปทีละคนสองคน เพราะขึ้นห้องไปกับแขก สำหรับตอนที่ 12 ก็ได้จบลงแล้ว อย่าลืมดูโฆษณาเพื่อเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆ และเป็นกำลังใจให้แอดได้อ่านนิยายในเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ